บทที่ 1131 แพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลคองแฟมิลี่ฮอสปิทอลรู้จักตระกูลโคงอเป็นอย่างดีและความเป็นปฤกอแผ่นของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีโอกาสพวกเขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อทำให้ครอบครัวคงพอใจ นางพยาบาลตัวน้อยผู้นี้ไม่เคยคิดฝันว่าวันนี้นางจะได้รับรักนายน้อยสามเปรียบเหมือนนกกระจิบบินอยู่บนกิ่งไม้และกลายเป็นนกอินทรี เหนือสิ่งอื่นใดแม้ว่าจะเป็นเพียงการไปกับนายน้อยสามในคืนฤดูใบไม้ผลิแต่นายน้อยสามก็คงไม่เคยปฏิบัติต่อเธออย่างเลวร้าย หากคุณสามารถตั้งครรภ์กับลูกของนายน้อยสามได้ในระหว่างอาหารมื้อเย็นในฤดูใบไม้ผลิหนึ่งคืนมันจะคุ้มกว่าหรือ ที่แม่จะต้องพึ่งพาลูกของเธอและกลายเป็นคุณชาย มีดาราสาวหลายคนที่กลับหัวตัวเองแล้วต้องเป็นแฟนคนรวยหรือท้องก่อนแต่งหรือคลอดลูกเป็นเศรษฐีแล้วจะได้ทะยานสู่ท้องฟ้า ทันทีที่พยาบาลตัวน้อยได้ยินเรื่องนี้เธอเกือบจะพยักหน้าโดยไม่คิดและในขณะเดียวกันก็พูดด้วยน้ำเสียงที่มึนงงอย่างยิ่งว่านายน้อยไม่ว่าคุณต้องการอะไรฉันจะทำทันทีที่โคงเต๋อหลงได้ยินสิ่งนี้เขาก็หื่นขึ้นมาทันใดและดึงพยาบาลสาวคนนั้นทันทีและกดเธอไว้ใต้เขา โชคดีที่สร้อยคอทับทิมยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักดังนั้นก่อนการผ่าตัดความสามารถเอวของโคงเต๋อหลงก็ไม่มีปัญหาเลย นางพยาบาลตัวน้อยก็กระฉับกระเฉงรู้งานมากโดยธรรมชาติทั้งสองคนก็แผดเผาด้วยไฟโลกีและทำการจุดไฟทันที แต่เมื่อทั้งสองกำลังประลองยุทธกันอยู่นั้นประตูของห้อง ICU ก็ถูกผอลักกระเปิดออกทันทีคงเต๋อหลงตกใจหันศีรษะไปที่ประตูและยิ่งกลัวมากขึ้น เขาไม่เคยคิดฝันว่าพ่อแม่และปู่ย่าตายายของเขายืนอยู่ที่ประตูในเวลานี้จ้องมองตัวเองอย่างตะลึงงัน แม่งงานเข้าคุณยายของโคงเต๋อหลงกรีดร้องบัดสีบัดเถลิงเธอไม่สามารถยืนหยัดได้และนั่งลงกับพื้น ทันทีหลังจากนั้นหญิงชราก็ตะโกนเห็นได้ชัดว่ารู้สึกเจ็บปวด คงเต๋อหลงรีบดึงผ้าปูเตียงห่อตัวเองและถามอย่างประหม่าคุณปู่ คุณย่าพ่อแม่พวกคุณทำไมพวกคุณมาเร็วจังไอ้จันไร พ่อของคงเต๋อหลงสาปแช่งและรีบไปช่วยหญิงใหญ่ทันที เป็นผลให้ในขณะที่เขากำลังจะช่วยหญิงแม่เธอตะโกนด้วยความเจ็บปวดโอ้ไม่มันเจ็บเพราะมันทำให้กระดูกสันหลังก้นกบฉันเจ็บมากให้หมอามาเร็วๆนี้ คุณท่านโคงอแห่งตระกูลโคงอก็โกรธเช่นกันชี้ไปที่จมูกของคงเต๋อหลงและสาปแช่งว่าแกเป็นลูกหลานที่ไร้ยางอายในฐานะผู้เสืบสกุลของตระกูลแกจะเอากับผู้หญิงสุ่มสี่สุ่มห้าได้อย่างไรถ้าเราปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นผู้หญิงแบบไหนที่ตั้งครรภ์กับทายาทตระกูลโคงอของเราหน้าตาตระกูลคงหายไปเพราะแก คงเต๋อหลงกลัวจนหน้าซีดเขาไม่คาดคิดว่าพ่อแม่ของเขาจะมาถึงโรงพยาบาลภายใน10 นาทีและเขาไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้น แค่คิดกับเธอเป็นการชั่วคราวและไม่ได้คาดหวังว่าคุณปู่จะโกรธเขาขนาดนี้ เมื่อเห็นคุณปู่โกรธมากจึงรีบสารภาพว่าคุณปู่อย่าโกรธผมเลยผมแค่งงๆไปสักพักเพราะหมอบอกว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้3 เดือนหลังผ่าตัดผมเลยทนไม่ไหวแล้วได้โปรดลงโทษผมด้วย พ่อของเขาพูดอย่างโกรธเคืองไอ้สารเลวปู่และย่าของแกห่วงใยแกมากและหอบสังขารมาพบแกเป็นพิเศษฉันไม่ได้คาดคิดว่าแกจะไร้เดียงสาขนาดนี้และฉันก็หมดปัญญาจะสรรหาคำด่า หลังจากพูดจบเขาก็ดูอีกครั้งแกเคยเห็นคุณยายบาดเจ็บไหมถามใจแกหน่อย คงเต๋อหลงรู้ว่ามีภัยพิบัติความคิดแรกของเขาคือการโยนความผิดอย่างรวดเร็วดังนั้นเขาจึงชี้ไปที่พยาบาลสาวและโพล่งออกมาพ่อครับนางจิ้งจอกตัวนี้มันยั่วยวนผอมบทที่ 1132 นางพยาบาลกอดหมอนขวางร่างกายเธอแล้วพูดอย่างเจ็บใจว่านายน้อยสามแกจะพูดอพอร่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะถ้าไม่ใช่เพราะนายน้อยสามฉันจะทำเรื่องทรยศแฟนของฉันได้ยังไง แฟนฉันมันแย่แต่เขาก็รักฉันมากโค้งอเต๋อหลงดุอย่างโกรธเคืองคุณมีสามีแล้วหรือ พยาบาลสาวพูดทั้งน้ำตาว่าฉันกับแฟนคบกันมาหลายปีแล้วปีนี้ฉันมีแผนจะแต่งงานถ้าเขารู้เรื่องนี้ฉันคงไม่สามารถเป็นคนได้ โค้งอเต๋อหลงกัดฟันด้วยความโกรธในขณะที่โค้งอหลิงหยงพ่อของเขามีสีหน้ามืดมนและพูดกับพยาบาลสาวว่าฉันจะให้คุณ5 ล้านและรีบไสหัวออกไปจากห้องนี้และโรงพยาบาลนี้ เมื่อพยาบาลสาวได้ยินว่าเขาให้เงินตัวเองไปตั้ง5 ล้าน เธอพยักหน้าด้วยความตื่นเต้น ห่อชุดพยาบาลของเธอทันทีและวิ่งออกไปอย่างมีความสุข ในเวลานี้แพทย์ได้เร่งส่งหญิงใหญ่ที่ล้มลงกับพื้นเพื่อตรวจร่างกาย ปู่ของโค้งอเต๋อหลงและพ่อของเขาได้ติดตามปล่อยตงซิ่วหวาแม่เขาไว้ในห้อง ICU ตงซิ่วหวามองดูเขาอย่างโกรธเคืองและกล่าวว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงโง่เขลาอย่างนี้ใช่แกจะทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมแกต้องทำในโรงพยาบาลด้วยแกรู้ดีว่าปู่แกเป็นคนยังไงกับสถานการณ์เช่นนี้มากท่านคงโกรธมาก แม่ครับผมผิดไปแล้วเขาก้มศีรษะลงในเวลานี้ทุกข์ทรมานราวกับเป็นเด็ก ผู้เป็นแม่กอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดว่าแกไม่รู้หรอกว่าปู่ให้ความสำคัญกับเลือดของตระกูลโค้งอมากที่สุดในบรรดาทายาทชายของตระกูลใครก็ตามที่เล่นผู้หญิงไปทั่วแล้วท้องลูกของตระกูลเราเช่นพ่อลูกชายคนสุดท้องของอาสามและลูกคนที่สองของอาที่สี่ของแกจะไม่เกิดซ้ำอีกหนหรือ ทุกอย่างจะจบลองอ เต๋อหลงรู้ดีอยู่ในใจว่าลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวอาสามและลูกชายคนที่สองของอาสี่ต่างพากันเล่นผู้หญิงนอกบ้านทำให้ผู้หญิงได้ตั้งครรภ์ก่อนที่จะถูกไล่ออกไปจากเย่นอชิงโดยคุณปู่ ตอนนี้สองคนนี้ได้รับมอบหมายให้ดูแลภาคใต้ และแต่ละคนก็มีอุตสาหกรรมเล็กๆที่ไม่สามารถก้าวหน้าได้พวกเขาไม่มีสิทธิ์กลับไปหาตระกูลโคงอ และใช้ทรัพยากรของตระกูลด้วยซ้ำไป คุณท่านปู่ภาคภูมิใจในสายเลือดของเขามาตลอดชีวิต ทั้งนี้เป็นเพราะตระกูลโคงอเชื้อสายของพวกเขาเป็นปรมาจารย์นักปราชญ์และทำหน้าที่เป็นข้าราชการชั้นสูงในวัง ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงยังไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขามีคุณชายกี่คน ดังนั้นในสายตาของปู่สายเลือดของตระกูลโคงอสามารถสืบทอดได้โดยสตรีผู้ดีเท่านั้น คงจะเป็นการดูถูกเหยียดหยามเลือดของตระกูลอย่างใหญ่หลวง หากผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกที่ไม่สามารถมีหน้ามีตาในสังคมได้ มันจะทำลายชื่อเสียงของตระกูลและคุณท่านปู่ก็รับไม่ได้ ดังนั้นหัวใจของโคงอเต๋อหลงก็หวาดกลัวเช่นกัน โชคดีที่พ่อแม่และปู่ย่าตายายของฉันมาเร็วไปหน่อย มิฉะนั้นฉันคงปล่อยตามมีตามเกิดแล้วอีกอย่างไม่มีมาตรการป้องกันอีกด้วย หากเป็นเช่นนั้นฉันอาจลงเอยกับพยาบาลสาวหากโชคไม่ดีบางทีคนที่ทำให้เธอท้องอาจไม่ใช่ตัวเองด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงพูดกับตงซิ่วหวาด้วยความเคารพว่าแม่ไม่ต้องกังวลผมจะไม่ทำเช่นนี้อีก ตงซิ่วหวาถอนหายใจและพูดอย่างจริงจัง ไม่มีประโยชน์หากแกบอกสิ่งที่แกพูดกับฉัน เมื่อแกสำนึกผิดไปบอกปู่ของแกให้ดี แกต้องให้ปู่ของแกให้อภัยแกเข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับแม่ เต๋อหลงพยักหน้าราวกับกำลังทุบกระเทียม และในขณะเดียวกันก็ถามอย่างหดหู่ใจ แม่ครับทำไมพวกคุณถึงมาเร็วจังผมยังคิดว่าจะต้องรอพวกคุณอย่างน้อย20 นาที ตงซิ่วหวาจ้องมาที่เขาและพูดอย่างโกรธเคือง เราวางแผนที่จะขับรถมาที่นี่ แต่หลังจากที่คุณยายของแกได้ยินเรื่องนี้ เธอกังวลมากดังนั้นเธอจึงเสนอให้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ใครเลยจะคาดคิดที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ รู้งี้ มาช้ากว่านี้ก็ดี ไปไป เปลี่ยนเสื้อผ้าสิ ไปดูสิว่ายายแกเป็นยังไงบ้าง บทที่ 1133 ถึง 1134 คราวนี้คงเต๋อหลงอารมณ์เสียมากเมื่อได้ยินแม่บอกให้ไปหาคุณยาย แต่เขาก็พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ตงซิ่วหวาหันกลับมาและพูดว่ารีบสวมเสื้อผ้า เต๋อหลงสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว ตงซิ่วหวาถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับการไปจินหลิง ทำไมแกรีบกลับมาเร็ว และฉันได้ยินมาว่าแกกลืนสร้อยคอทับทิมเส้นนั้นด้วย ฉันเอามันมาให้แกและขอให้แกนำสร้อยคอนั่นไปให้คุณหนูซ่ง แล้วแกไปกินมันทำไม เกิดอะไรขึ้น ต้องเผชิญกับคำถามมากมายจากแม่ เขาถอนหายใจและพูดว่า แม่ครับผมไม่อยากจะพูดถึงมันครั้งนี้ ผมไปที่บ้านของตระกูลซ่งแห่งจินหลิง ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะได้พบกับไอ้สารเลว แซ่เย่ ผมพนันกับเขาแล้วแพ้พนันผมจำเป็นต้องกลืนสร้อยทับทิมเข้าท้อง ตงซิ่วหวาขมวดคิ้วและพูดว่า แกกล้าดียังไง ถึงไปยั่วยุคนตระกูลเย่ เต๋อหลง พูดอย่างเร่งรีบ เปล่าเปล่าครับแม่แซ่เย่เหมือนกันแต่ไม่ใช่มาจากตระกูลเย่แห่งเย่นอชิง มันเป็นแค่ลูกเขยแต่งเข้าชื่อเย่ในจินหลิง ให้ตายสิ ผมก็งงกับคนตระกูลซ่ง ยาผีบอกชนิดใดที่ทำให้พวกนั้นเป็นบ้าได้ ตงซิ่วหวา ถามอีกครั้ง แล้วแกบอกคุณท่านซ่งหรือยัง เกี่ยวกับพันธมิตรการเกี่ยวดองในครั้งนี้ พ่อของแกยังหวังว่าแกจะสร้างผลงาน ใช้เรื่องนี้เพื่อให้ปู่ของแกชื่นชม เต๋อหลง พูดอย่างโกรธเคือง ตระกูลซ่ง ผมไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีเลยขนาดซ่งหวั่นถิง ก็ยังไม่สนใจผม ผมยังสงสัยอย่างจริงจังว่าพวกเขามีอะไรกันหรือเปล่า โน เป็นไปไม่ได้ ตงซิ่วหวา ส่ายหัวและพูดว่า ฉันได้ขอให้นักสืบเอกชนตรวจสอบสถานการณ์ของตระกูลซ่ง หลานสาวคนโตแล้ว เธอเป็นเด็กดีมากอาจกล่าวได้ว่าผู้หญิงทั้งเย่นอชิง อาจไม่สามารถเปรียบเทียบเธอได้ นักสืบยังบอกฉันอีกว่า ซ่งหวั่นถิง ไม่เคยตกหลุมรักใครเลย ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก ตามที่เธอพูดตงซิ่วหวา ลดเสียงอีกครั้ง และพูดด้วยเสียงต่ำว่า จะบอกความจริงกับแกฉันยังพบคนที่ตรวจสอบบันทึกการตรวจร่างกายของซ่งหวั่นถิง ที่โรงพยาบาลเอกชนระดับไฮเอนด์เมื่อไม่นานมานี้ แสดงให้เห็นว่าเธอยังบริสุทธิ์ เมื่อคงเต๋อหลงได้ยินสิ่งนี้สายตาล่าเหยื่อก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาทันที เขาโพล่งออกมาโดยไม่รู้ตัว ซ่งหวั่นถิงยังซิง ตงซิ่วหวากระซิบฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วอย่าพูดจาหยาบคาย เผื่อปู่ย่าตายายของแกได้ยินความประทับใจของแกจะกลับมาแย่ลง เต๋อหลงฮัมเพลงทันที ไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ต้องการล่าเหยื่อ แต่พี่นั้นถูกใจหนูมองทีไรก็ไม่เบื่อ จากนั้นเต๋อหลง อธิบายอย่างเร่งรีบ แม่ผมขอโทษผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆตงซิ่วหวา กล่าวอีกว่า จากการวิเคราะห์ของฉันซ่งหวั่นถิง เป็นผู้หญิงที่ดีในล้านคน เช่นคุณปู่ของแกที่ให้ความสำคัญกับสายเลือดและให้ความสำคัญกับผู้หญิงที่มีสกุลรุนชาติและการอบรมบ่มเพาะมาก ฉันเชื่อ ว่าถ้าหากแกแต่งงานกับเธอได้ปู่ของแกจะต้องพอใจมากแน่แน่ไม่อย่างนั้นทำไมแม่จะยอมให้แกเดินทางไปที่จินหลิง เหรอ คิดดู ด้วยเหตุนี้ตงซิ่วหวาจึงกระซิบแม่กำลังจะบอกแกว่ารีบเผด็จศึกเธอซะ นี่เป็นโอกาสทองสำหรับแกแล้ว ปู่ของแกต้องการให้พี่ชายคนโตของอาแกไล่ตามคุณหนูคนที่สี่ของตระกูลเย่ แต่หญิงสาวคนที่สี่ของตระกูลเย่ไม่สนใจเขาเลย ปู่ของแอไม่รู้ว่าดุเขาไปกี่ครั้งแล้ว ช่างไร้ความสามารถ พี่ชายคนรองของตระกูลลุงของแกครอบครัวของนางสาวเหยินชิงซวนที่เขาตามมาหาแม้ว่าเธอจะมีสถานะที่สูงส่ง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ดูค่อนข้างยากเมื่อจะเข้าสังคม และหน้าตาเธอก็ดูไม่ได้หลังจากที่เธอไปศัลยกรรมที่เกาหลีมา ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนั้นมีนิสัยดุร้ายและเธอดูไม่เป็นกุลสตรี และอีกอย่างปู่ย่าตายายของแกก็ไม่ค่อยพอใจนัก ถ้าแกสามารถหาผู้หญิงดีๆอย่างซ่งหวั่นถิงได้ในเวลานี้ รับรองปู่ย่าตายายของแกคงจะมีความสุขมาก แกว่าไหม เมื่อถึงเวลานั้นแกอาจจะเป็นที่หนึ่งในสายตาของปู่ย่าตายาย เต๋อหลงได้ตระหนักในเวลานี้ว่าซ่งหวั่นถิงมีความหมายต่อเขาอย่างไร บทที่ 1134 เขารู้สึกหงุดหงิดมากและพูดว่า หากผมรู้เรื่องนี้มาก่อนหน้านี้ ผมจะไล่จีบเธอตั้งแต่ตอนที่ผมไปเรียนที่ต่างประเทศ ตงซิ่วหวาถามกลับแล้วทำไมแกไม่ทำแอร์กรออะไรในตอนนั้น เต๋อหลงถอนหายใจ ก็ในตอนนั้นผมคิดว่าสาวต่างชาติเร้าใจกว่าสิครับแม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมมองหาแต่หญิงสาวต่างชาติ ขณะที่เขาพูดเขาจำบางอย่างได้และรีบพูดว่าแม่ครับคราวนี้ผมเสียหน้าใหญ่โตมโหฬารต่อหน้าซ่งหวั่นถิงผมเดาว่าเธอจะรู้สึกไม่ดีกับผมแน่ ผมจะทำอย่างไรดี ตงซิ่วหวาถอนหายใจและกล่าวว่าแอกลองคิดหาวิธีที่จะดูว่าแกจะฟื้นฟูความรู้สึกแย่ๆที่แกมีกับเธอในครั้งนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามการไล่ตามจีบผู้หญิงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน แกต้องทำมันและเตรียมตัวเป็นอย่างดีสำหรับการต่อสู้ที่อาจยืดเยื้อ เต๋อหลงกล่าวว่าแต่แม่ครับหมอบอกผมว่าหลังการผ่าตัดผมอาจจะต้องอยู่บนเตียงเป็นเวลา15วันคงไปที่จินหลิงไม่ได้สักพัก ตงซิ่วหวากล่าวว่าแกกังวลเรื่องอะไรใน15วันเฮะ ซ่งหวั่นถิงเป็นโสดมา26ปีแล้ว เมื่อคงเต๋อหลงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยิ้มทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มว่าแม่ฟังที่แม่พูดแบบนี้ผมก็มีความมั่นใจมากขึ้น ตงซิ่วหวาพยักหน้าและถามเขาอีกครั้งยังไงก็ตามคราวนี้ที่แกไปที่จินหลิงแกไปหาหรั่งหลินหรือยัง เต๋อหลงพูดอย่างเร่งรีบผมจะไปหาเธอได้อย่างไรล่ะครับแม่ เมื่อผมลงจากเครื่องผมก็ตรงดิ่งไปที่คอดอหัดตระกูลซ่งทันทีหลังจากนั้นผมก็รีบบินกลับ ตงซิ่วหวากล่าวว่าครั้งต่อไปที่แกไปอย่าลืมที่จะไปเยี่ยมเธอ เธอไปที่จินหลิงมานานแล้วและไม่เคยกลับมาอีกเลย เต๋อหลงพยักหน้าและถามด้วยความประหลาดใจแม่ครับทำไมหรั่งหลินถึงไปที่กันดารแบบจินหลินด้วย ตงซิ่วหวากล่าวว่าแม่ได้ยินปู่ของแกบอกว่าตระกูลเย่แห่งเย่นอชิงควบรวมกิจการบริษัทที่ชื่อว่าตี้เหากรุ๊ปในจินหลิงเมื่อไม่นานมานี้ว่ากันว่าดูเหมือนนะว่าจะให้นายน้อยคนในตระกูลเย่ทดลองบริหารปู่ของคุณต้องการให้ตงหรังหลินลองไปสืบเสาะหาเพื่อช่วยพัฒนาความสัมพันธ์กับนายน้อยตระกูลเย่ เต๋อหลงขมวดคิ้วอีกครั้งจินหลิงมีนายน้อยตระกูลเย่ด้วยหรือ เมื่อเขาพูดเช่นนี้เขาก็นึกถึงเย่เฉินอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้ เย่เฉินคนนี้คือนายน้อยของตระกูลเย่ใช่หรือเปล่าวะนะ เอ แต่ดูเหมือนเฉินเจอข่ายจะปฏิเสธนะและเย่เฉิน คนนั้นเป็นแค่ลูกเขยแต่งเข้า และมีคนบอกว่าเขายังคงเข้าร่วมตระกูลชื่ออะไรสักอย่าง จำไม่ได้และไม่ได้มีอิทธิพลใดๆในจินหลิง มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะเป็นตระกูลเย่แห่งเย่นอชิง ในเวลานี้แม่ของเขายังกล่าวด้วยความสงสัย แม่ยังคิดว่าประธานของตี้เหากรุ๊ปอาจเป็นนายน้อยของตระกูลเย่ แต่ตามรังหลินพูดเธอยังไม่เคยเห็นหน้าประธานเลย ดังนั้นแม่ยังสงสัยอีกว่าแม้ว่าประธานจะเป็นนายน้อยของตระกูลเย่ แต่นายน้อยของตระกูลเย่อาจไม่ได้อยู่ในจินหลิง เขาอาจจะยังคงรับผิดชอบและควบคุมกิจการทางไกลในเย่นอชิง หรือเปล่า วางตำแหน่งประธานให้รองประธานดูแลแทนใน ความจริงแล้วเขาอาจจะขี้เกียจเกินกว่าจะดูแลเรื่องต่างๆ อย่างไรก็ตามตระกูลเย่มีกิจการที่ใหญ่มากแค่กลุ่มตี้เหากรุ๊ปอาจจะไม่อยู่ในสายตาของเขา ก็อาจเป็นไปได้ เต๋อหลงถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมหรังหลินยังอยู่ที่นั่น ทำไมแม่ไม่ปล่อยให้เธอกลับมาโดยเร็ว ตงซิ่วหวากล่าวว่าปู่ของแกต้องการให้เธอกลับมาแต่เธอไม่ยอมกลับไม่รู้เป็นอะไร บทที่ 1135 ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเย่นอชิง นั้นซับซ้อนมาก พวกเขาเป็นเหมือนขุนนางแปดธงในราชวงศ์ชิง เป็นกองกำลังทหารในยุคราชวงศ์ชิงในประวัติศาสตร์จีน เป็นการจัดการบริหารและวางกองกำลังต่อสู้ของราชวงศ์ชิง แอดมินผู้เรียบเรียง พวกเขาสนิทสนมกันมากด้วยการแต่งงานและการแต่งงานระหว่างกัน หลังจากนั้นแล้วทุกตระกูลมีชายและหญิงเมื่อถึงวัยแต่งงานก็จะต้องแต่งงานกัน อย่างไรก็ตามตระกูลใหญ่มีวิสัยทัศน์ที่สูงมาก ไม่สามารถเลือกลูกเขยหรือลูกสะใภ้จากคนธรรมดาได้ ผู้คนจึงหาคนที่เหมาะสมในตระกูลใหญ่เท่านั้น อาจกล่าวได้ว่าไม่มีตระกูลใหญ่ใดที่ไม่แต่งงานกับตระกูลใหญ่อื่น และตระกูลใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองบางตระกูลจะแต่งงานกับตระกูลใหญ่หลายตระกูลในคราวเดียว ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากกับราชวงศ์ยุโรป ในประเทศที่มีราชาธิปไตยแบบเก่าในยุโรป กษัตริย์และราชินีของพวกเขามีญาติพี่น้องซึ่งกันและกัน เนื่องจากราชวงศ์ยุโรปทั้งหมดเป็นตระกูลใหญ่ที่เกิดจากการแต่งงานระยะยาว ตงซิ่วหวา แม่ของโค่งอเต๋อหลง เป็นลูกสาวของตระกูลตง และเป็นป้าของตงรังหลิน เธอแต่งงานกับโค่งอหลิงหยงพ่อของโค่งอเต๋อหลงเมื่อ 35 ปีก่อน เมื่อตระกูลโค่งอและตระกูลตงแต่งงานกัน ความแข็งแกร่งของตระกูลตงก็แข็งแกร่งกว่าตระกูลโค่งอเสียอีก อย่างไรก็ตามตลอดหลายปีที่ผ่านมาตระกูลตงตกต่ำและตระกูลโค่งอเริ่มดีขึ้น ดังนั้นช่องว่างระหว่างสองตระกูลจึงค่อยๆกว้างขึ้น แต่พ่อและหญิงใหญ่ของตระกูลโค่งอชอบตงซิ่วหวามาก สาเหตุหลักมาจากตงซิ่วหวาได้ช่วยเหลือตระกูลโค่งอเป็นอย่างมากหลังจากที่ตงซิ่วหวาแต่งงานกับครอบครัวของพวกเขา โอ้ย แอดมินงง หลังจากตงซิ่วหวาแต่งงานกับโค่งอหลิงหยง เธอให้กำเนิดลูกสาว3คนและโค่งอเต๋อหลงเกิดมาเพื่อลูกคนที่4ของเธอ ดังนั้นเธอจึงรักลูกชายคนนี้มาก เต๋อหลงก็อายุ 27 ปีย่าง 28 ในปีนี้ดังนั้นตงซิ่วหวาจึงเริ่มกังวลเกี่ยวกับการแต่งงานของลูกชาย ตอนแรกเธอค้นหาตระกูลขนาดใหญ่ในเย่นอชิง แต่ไม่เคยพบใครที่น่าพอใจ ทั้งตระกูลซูและลูกสาวของตระกูลเย่ต่างก็มั่งคั่งและสถานะที่สูงมาก และแต่ละตระกูลก็กระตือรือร้นที่จะแต่งงานของพวกเขาเช่นกัน ในทางกลับกันตระกูลโคงอ ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นล้าหลังมาก สำหรับตระกูลที่มีสถานะและความแข็งแกร่งคล้ายคลึงกันในตระกูลโคงอ เด็กผู้หญิงที่แต่งงานกันได้นั้นเป็นที่รู้จักดีอยู่แล้ว หรือพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงได้ในสายตาของต่งซิ่วหวา ดังนั้น เธอก็เลยหวังว่าลูกชายจะได้พบกับลูกสาวที่ร่ำรวยที่มีมูลค่าสุทธิที่ดี มีความสามารถที่แข็งแกร่งและรูปลักษณ์ที่เหนือกว่า อย่างไรก็ตามลูกสาวของตระกูลใหญ่ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีข้อดีและข้อเสียชัดเจน ข้อดีคือตระกูลนี้รวยและมีอำนาจแต่ข้อเสียคือคนอื่นๆไม่มีความรู้ความสามารถไม่แปลกใจเลย ตัวอย่างเช่นลูกสาวคนโตบางคนไม่ได้รับการศึกษาเรื่องธุรกิจเลย และใช้เงินเป็นตั้งแต่ยังเล็กเท่านั้น แม้ว่าพวกเธอจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก แต่พวกเธอทั้งหมดก็ใช้จ่ายเงิน อย่างสุรุ่ยสุร่าย ใช้เป็นแต่หาไม่เป็น เช่นเดียวกับแพนชียี่ เป็นนักธุรกิจชาวจีนและเป็นประธาน SOHO China เขาร่วมก่อตั้ง SOHO China ร่วมกับจางซินภรรยาของเขาในปี 1995 นอกเหนือจากภรรยาแล้วมูลค่าสุทธิของแพนอยู่ที่ประมาณ 3.5 พันล้านเหรียญ แอดมินผู้เรียบเรียง เพื่อปล่อยให้ลูกชายของเขาไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดได้ใช้เงินไป 15 ล้านเหรียญสหรัฐ รุ่นที่สองที่ร่ำรวยส่วนใหญ่เช่นนี้โดยพื้นฐานมาจากครอบครัว หลังจากนั้นก็เหลือแต่ซากปรักหักพังอยู่ในตระกูล ไม่ต้องพูดถึงสาวรุ่นที่สองที่ร่ำรวยเหล่านั้น ผู้หญิงที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแบบนี้ก็ไม่มีนัยสำคัญ แม้แต่เต๋อหลงไปเรียนต่างประเทศ ครอบครัวยังหมดเงินเป็นจำนวนมากเพื่อค่าใช้จ่ายในการเรียน ดังนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นนายน้อยคนที่สามของตระกูลโคงอ อันที่จริงแล้วในแง่ของความสามารถส่วนตัวเขาก็แย่กว่านักเรียนที่เคร่งตำราอย่างเอาเป็นเอาตาย มีผลการเรียนสูงแต่ดังคำกล่าวที่ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เธอไม่ต้องการให้ลูกชายบ้าหอบฟางแบบนั้นในอนาคต เธอจึงอยากให้ลูกชายเทวดาแต่งงานกับซ่งหวั่นถิง แต่เธอไม่คิดว่าลูกชายของเธอจะไร้ประโยชน์ขนาดนี้ เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของซ่งหวั่นถิง ดันไปพนันบ้าๆอะไรก็ไม่รู้จนกระทั่งต้องกลืนสร้อยคอทับทิมที่แม่ให้มามอบให้ว่าที่เจ้าสาวในอนาคตช่างปัญญาอ่อนสิ้นดี ในตอนนี้เธอรู้สึกหมดหนทางอย่างมาก แต่เมื่อเห็นว่าลูกชายกำลังจะเข้ารับการผ่าตัด เธอจึงไม่ได้แสดงความผิดหวังกับเขามากนัก แต่เมื่อเขาแต่งตัวเสร็จ เธอจึงพาลูกชายไปพบหญิงใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บ